ก็ขอให้กำลังใจบรรดาทุกคนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ อันนี้ก็สั่งการไปยังเจ้าหน้าที่
ค่ะ
โดยเฉพาะในกรุงเทพเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นแล้วว่าบางเส้นทางน้ำมันท่วมขังจริงๆระบายไม่ทันจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไปดูเส้นย่านธุรกิจนะครับอย่างสุขุมวิทตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้ว
ค่ะเพราะว่าอีกไม่นานนะคะจะเป็นช่วงของเวลาเลิกงานพอดีค่ะผู้สื่อข่าวก็ไปลงพื้นที่สำรวจตามถนนเส้นหลักๆแล้วก็ตามตรอกซอกซอยนะคะที่มีออฟฟิศมีสำนักงานอยู่เยอะๆตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะกับคุณอิทธิพัฒน์ปิ่นละโรจน์อยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับทำให้ในหลายพื้นที่น้ำท่วมขังสูงถึงเทียบระดับฟุตบาทเลยนะครับอย่างเช่นจุดที่ผมยืนอยู่ตรงบริเวณนี้ก็คือซอยสุขุมวิท 23 นะครับก่อนหน้านี้ราวๆ1ชั่วโมงนะครับถ้าคุณผู้ชมที่ผ่านมาตรงแถวบริเวณนี้หรือว่าแถวตรงบริเวณนี้จะเห็นได้ว่าน้ำนั้นนะครับก็จะเทียบขึ้นมาอยู่ในระดับฟุตบาทนั่นก็หมายถึงว่าสูงระดับ 10-20 เซนติเมตรนะครับแต่ณเวลานี้เองฝนนั้นก็ได้หยุดไปแล้วครับสะท้อนถึงการทำงานของกรุงเทพมหานครที่สามารถระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากในพื้นที่ของสุขุมวิท 23 แล้วนะครับก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ครับที่ทีมข่าวเดินทางสำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นสยามสแควร์ครับพื้นที่ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าบริเวณของศูนย์การค้านะครับหลังโรงหนังสกาล่าลิโดครับก็เต็มไปด้วยน้ำที่ท่วมขังนะครับหลังจากที่ฝนตกลงมานะครับเมื่อช่วงบ่ายครับทำให้มีปริมาณฝนสะสมสูงสุดนั้นนะครับก็มีการวัดปริมาณกันได้ว่ามากกว่า 60 มิลลิเมตรเลยนะครับใน 1 ชั่วโมงซึ่งในกรุงเทพมหานครในช่วงตั้งแต่เข้าฤดูฝนนะครับไม่เคยเผชิญกับฝนลักษณะเช่นนี้นะครับที่ตก 1 ชั่วโมงนั้นและมีปริมาณฝนที่สะสมเกิน 60 มิลลิเมตรภายใน 1 ชั่วโมงนะครับจะมีก็เพียงแต่นะครับ3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงสะสมนั้นนะครับก็สูงอยู่ที่ 90 มิลลิเมตรครับสำหรับฝนที่ตกลงมาในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาบอกนะครับว่าเป็นฝนเฉพาะกลุ่มครับแล้วก็ทำให้ในหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมครับแล้วก็ไม่ได้สอดคล้องกับที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ให้ฝนไว้10%ครับเพราะว่าวันนี้ฝนที่มานั้นมาแบบไม่ได้ตั้งตัวจริงๆนะครับนอกจากนี้ยังมีในพื้นที่ของสีลมบางลักแล้วก็ประตูน้ำรวมถึงเขตลาดพร้าวนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีสุขุมวิท 22 ด้วยในเขตของคลองเตยนะครับวัดรวมฝนสะสมดูแล้วนะครับมากที่สุดอยู่ที่เขตคันนายาวครับ 120 มิลลิเมตรนะครับอยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักมากครับเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครรวมถึงหน่วยเบสนะครับก็เร่งระบายน้ำไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งนะครับเครื่องสูบน้ำรวมถึงรีบดึงขยะนะครับเมื่อขยะนั้นไปอุดตันตรงบริเวณของท่อระบายน้ำครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่ง การระบายน้ำเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับนอกจากนี้สังเกตได้นะครับว่าช่วงก่อนที่ฝนจะตกนั้นเจ้าหน้าที่มีการเตรียมความพร้อมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการประเมินกันแล้วนะครับว่ากรุงเทพมหานครจะต้องเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักครับแต่วันนี้ก็ได้เตรียมความพร้อมและทำให้สามารถที่จะ ระบายน้ำในหลายๆจุดได้ทันภายใน1ชั่วโมงนะครับซึ่งภาพรวมถือว่ากรุงเทพมหานครวันนี้ทำงานได้ดีนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการจราจรอย่างในซอยตรงบริเวณนี้นะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับรถที่มาก็จะมาจากถนนสุขุมวิทนะครับแล้วก็เข้ามาในซอย 23 ครับด้านหลังก็จะไปทะลุตรงบริเวณของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะครับตอนนี้ยังเหลือน้ำที่ท่วมขังอยู่นะครับตรงบริเวณของด้านในครับแล้วก็ด้านหน้าของสถานทูตอินเดียครับเจ้าหน้าที่กำลังเร่งระบายน้ำอยู่นะครับส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในสีลมบางรักรวมถึงทางด้านสุขุมวิท 22 ตอนนี้ระบายน้ำได้หมดเรียบร้อยแล้วครับส่วนสภาพอากาศณเวลานี้นะครับจะเห็นได้ว่าฝนเริ่มที่จะลงเม็ดโปรยๆลงมาอีกแล้วนะครับแต่คาดว่าไม่น่าจะตกเหมือนกับในช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับนี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นบริเวณของซอยสุขุมวิท 23 นะครับคงต้องจับตากันต่อสำหรับฝนตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับแม้ว่าพรุ่งนี้จะลดน้อยลงแต่ว่าวันที่ 20 ครับกรุงเทพมหานครจะกลับมามีฝนอีกครั้งหนึ่งหลายพื้นที่มีจุดเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางด้านดุสิตบางซื่อก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงต่อการระบายน้ำรวมถึงพื้นที่ของสุขุมวิท 23 เองก็เป็นจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมขังนอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ลาดพร้าวรามคำแหงรวมถึงทางด้านฝั่งธนนะครับแล้วก็เขตดุสิตครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่เดินทางก็ต้องวางแผนครับสำหรับภาพรวมในวันนี้ถือว่ายังไม่มีปัญหานะครับในช่วงของเย็นวันนี้ครับตอนนี้ประชาชนก็เดินทางกันเพราะว่าน้ำนั้นแห้งไปอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้นะครับ ทั้งหมดคือภาพรวมที่เกิดขึ้นสดๆที่นี่ครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้นะครับใครที่เห็นพี่ๆเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพปฏิบัติงานอยู่ก็ให้ความเห็นใจเขาหน่อยละกันเพราะว่าฝนตกแล้วเขาต้องทำงานกลางสายฝน
ค่ะ ค่ะ
บางคนขี่รถเขาแม่ขับรถยนต์นะฮะเข้าไปใกล้ๆก็มีอารมณ์เสียประมาณว่าเขาขวางทางบ้างก็มีเหมือนกันแต่ก็ต้องเห็นใจนะ
ก็ใจเย็นๆค่ะ
ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับรถที่สัญจรผ่านไปผ่านมาช่วงเย็นนี้ถ้าเกิดเจอจุดไหนน้ำท่วมขังอยู่ก็ขับช้าๆแล้วกันเป็นห่วงคนที่เขาเดินอยู่ริมฟุตบาทด้วย
ค่ะ ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วต้องบอกว่าคือก็โล่งใจอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ท่วมถึงขนาดที่ว่าไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะคะ
กับ
ก็วางแผนการจราจรก่อนสักนิดนึงค่ะ วันนี้ก่อนจะกลับบ้านนะคะ